นี่คือเขาพญาพายเรือนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูโดยรอบๆเลยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะพามาที่ เขาพญาพายเรือนะครับ เราจะมาดูถ้ำใหม่กันนะครับ นี่คือเขาพญาพายเรือนะครับแต่ว่าไม่ใช่ทางวัดเก่านะครับ เป็นด้านหลังของวัดนะครับ เป็นภูเขาหินปูนที่มีหน้าผาสูงมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปตามทางเลยนะครับ ก่อนจะไป มันมีทางซ้ายกับขวานะครับ ขึ้นมาแล้วก็ ขอเลี้ยวไปทางขวาก่อนทางซ้ายก่อนสิเนาะ เพราะว่าทางขวาเป็นทางขึ้นนะครับเดี๋ยวดูทางซ้ายก่อนนะครับว่ามันเป็นอะไร เนาะ นี่เป็นทางเดินอย่างนี้เลยนะครับ ทางนี้ก็ มีเป็น โพรงถ้ำเล็กๆนะครับก็ จะมีเสื้อผ้านะครับ น่าจะมาแก้บนหรือมา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปขึ้นทางโน้นเลยดีกว่านะครับ ขอทราบประวัติความเป็นมาของถ้ำพระแห่งนี้หน่อยนะครับว่ามันเป็นมายังไงครับขอเชิญครับ
ก็ มีอาจารย์องค์หนึ่งอยู่ที่ลาดยาววัดดอนโม่ท่านเป็นผู้บุกเบิกทำความ สะอาดบริเวณหน้าถ้ำเขาพระยาพายเรือ เขา ได้ เอา บุคคล ที่วัดดอนโม่ ลาดยาวมาทำให้เตียนอยู่ทุกวันนี้ ข้างในจะมีถ้ำอยู่หลายที่ หลายถ้ำแต่ผมไม่สามารถ ที่จะพาท่านได้นอกจากอาจารย์หนูเจ้าวาดวัดดอนโม่เท่านั้น ที่จะรู้ว่า ถ้ำไหนมั่งอะไรมั่ง ผมก็อยู่แค่นี้แต่ผมก็ยังไม่รู้เลยครับ
แล้วท่านลงไปในถ้ำนั้นที่ว่าไปทะลุฝั่งนู้นได้เลยนะท่านไปเจออะไรมั่ง
โอ้โหเจอหลายอย่างครับ มีทั้งกะโหลกลิง
เป็นสุสานเลย
สุสานลิงแล้วก็มีงูมีแม่มีน้ำมีปลา
ในถ้ำที่
ในถ้ำใต้ท้อง
ใต้เขาเนี่ยนะ
ใต้เขา
โอ้โห ครับครับขอบคุณมากครับ เราจะเดินขึ้นไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองเดินไป เขาได้ทำเป็น ทางขึ้นให้เรานะครับ สังเกตดูนะครับทางขึ้นนี้เขาก็จะใช้ยางรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ยางรถมอเตอร์ไซค์มาวาง แล้วก็ใช้ปูนเทนะครับ เป็นทางขึ้นนะครับ ทำให้เราเดินได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ลำบากเท่าไหร่นะครับ นะครับเป็นเขานะครับเป็นเขา ดูสวยนะครับทางนี้ ครับนี่ก็เป็น บริเวณเขาพญาพายเรือนะครับแต่เป็นด้านหลังนะครับ เราจะพาขึ้นไปเขาเจอถ้ำใหม่นะครับ นะยังไม่มีคนมามากมายนะครับ แต่สถานที่นี้อาภาพรนครสวรรค์ก็ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนเลยนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับก็ เป็นห้องน้ำนะครับพอขึ้นมาก็จะเจอห้องน้ำเลยนะครับ ทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะครับทางนี้นะครับ แล้วก็ มาเจอห้องน้ำ เจอถังน้ำนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปสู่ด้านบนนะครับ จะมีพระสังกัจจายอยู่นะครับ ด้านบนสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเลยเดี๋ยวเราพาขึ้นไป นะครับ นี่ทางขึ้นจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือพระสังกัจจายนะครับพระสังกัจจาย เดี๋ยวเรากราบพระซะหน่อยเนาะ ตรงนี้จะเป็นทางที่เราจะเดินขึ้นไปนะครับ แต่ตรงนี้ มีช่องเนาะเดี๋ยวดูก่อน เป็นใบไม้เนาะกวาดขยะ อึ๊บลงมาแล้วมีอะไรไหม เราดูสำรวจดูก่อน มันก็จะเป็น โพรงถ้ำที่ไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ แต่หลบแดดได้แต่หลบฝนคงไม่ได้นะครับ มันเป็นผนังแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณด้านหลังพระสังกัจจายนั่นแหละครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปด้านบนนะครับ มีหมาอีกหนึ่งตัวด้านบนนะครับ จะนำทางเราไปละมั่ง อันนี้เป็นไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ย ตอนกลางคืนก็ไฟก็จะติดนะครับ แต่ตอนกลางวันไฟก็ดับเพราะมัน มาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตรงนี้ก็ดูสวยเนาะ ตรงนี้ ก็มีถังน้ำนะครับถังน้ำแล้วก็ มี อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร น่าจะเป็นปั๊มน้ำเนาะ ส่วนแถบนี้นะครับ ก็มีบันไดเนาะ แต่ไม่มีอะไรนะครับ จะมีก็ด้านบนนี้นะครับแต่ทำ ประตูปิดไว้เราไปดูก่อนนะครับว่าประตูล็อกไหม นะครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ ครับประตูไม่ได้ล็อกนะครับ สามารถเปิดเข้าไปได้นะครับ เราก็เปิดเข้ามาก่อนเลย โอ้โห เป็นถ้ำตรงนี้ก็ เป็นถ้ำนะครับมี หินงอกหินย้อยเนาะโอ้โหสวย ก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่ดูหินฝั่งนี้นะครับ ก็มีทางขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อไปก่อน นี่เราขึ้นไปด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็ เป็นพระนะครับ เดี๋ยวขอกราบพระก่อนนะครับ โอ้แล้วก็มีทางทางนี้อีกเนาะ มีทางขึ้นไปอีกนะครับ เดี๋ยวขอกราบพระตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะพา เดินเข้าไปต่อนะครับ เป็นทางอย่างนี้นะครับ โอ้โหตรงนี้เป็น หินเนาะ สวยสวยงามมากเลยนะครับ ขออนุญาตเข้านะครับ ขึ้นมาด้านบนนะครับ โอ้สวยมากเลย นะครับข้างบนนี่สวยมากเลยนะครับ นี่เป็นพระที่อยู่ในถ้ำนะครับโอ้บริเวณด้านนี้ นี่สวย ครับขึ้นไปอีก ครับเป็นทางขึ้นอย่างดีเลยนะครับ โอ้เป็นรูป หลวงพ่อนะครับ สวยมากเลย เป็นรูปปั้นนะครับทางนี้ โอ้สวยมากเลยครับขอกราบนะครับ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไป ด้านในอีกหน่อยนะครับ ครับด้านนี้ก็ไม่มีอะไรครับ น่าจะเป็นที่นอนที่จำศีลของหลวงพ่อนะครับ ส่วนด้านนี้ ก็ไม่มีแล้วนะครับ แต่ตรงนี้สวยมากเลยนะครับ โอ้ สวยสวยสวย สวยงามมากเลยนะครับ โอ้ทางนี้ก็สวยนี่เป็นหินงอกหินย้อยเนาะ โอ้สวยมากสวยมาก ไม่คิดว่าจะมาพบถ้ำแบบนี้นะครับ แต่เราก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับก็ คงจะมาได้เท่านี้นะนี่ดูทางนี้ก่อน โอ้สวยมากเลย โอ้ดูด้านบนสิครับท่าน โอ้ข้างบนก็สวยนะครับ สวยมากเลยนะครับ เป็นถ้ำที่ดูแปลกตามากเลยนะครับ แต่ไม่มีคนอยู่นะครับพระก็ไม่อยู่นะครับ ถามทางชาวบ้านก็ได้รับคำตอบว่า นานๆนะครับ พระท่านถึงจะเข้ามาสักครั้ง และญาติโยมก็จะตามมานะครับ มาเยอะหลายท่านด้วยนะครับ แต่ด้านโน้นนะครับเป็นโพรงถ้ำนะครับโอ้สวย สวยงามมากเลย นี่ก็จะเป็นทางลงทางออกแล้วนะครับ ถ้ำก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวออกไปดูด้านนอกนะครับ นี่นะครับก็จะให้ดูทางเข้าที่ขึ้นไป กราบไหว้พระนะครับ แล้วก็เป็นหุ่นเนาะเป็นหุ่นพระหุ่นขี้ผึ้งหรือบ้าง เราก็เข้าไปกราบไหว้แล้วนะครับ จะอยู่ชั้นบนนู่นนะครับชั้นน่าจะเป็นชั้นนี้นะครับ ที่เราขึ้นไปนะครับ โอ้แต่เป็น ชั้นๆไปเลยนะครับเนี่ย โอ้สวยเนาะสวยมากเลย ครับ นี่เป็นรอยน้ำไหล ลงมาเป็นทางเนาะ สวยสวย ครับเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกนะครับ ครับหน้าปากถ้ำนะครับก็ มี หินตั้งขึ้นมาสูงนะ มาอยู่หน้าปากถ้ำพอดีนะครับสวยมากเลยนะครับ มีต้นดอกไม้ด้วยนะครับ ที่มีออกดอกเนี่ยนะครับ นะครับก็ ดอกไม้นี่นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างเขานะครับ ก็ดูดีนะครับ ปากทางขึ้นนะครับก็มี รูปศาลพระภูมิด้วยเนาะ สร้างไว้ ก่อนจะเข้าปากถ้ำนะครับ ปากถ้ำที่เราเข้าไปนะครับก็จะมีประตูนะครับทำเป็นกำแพงและมีประตูเข้านะครับแต่ประตูไม่ได้ปิดนะครับสามารถเข้าไปกราบไหว้ พระที่อยู่ด้านในถ้ำได้นะครับ นี่คงจะกันลิงและกัน พวกนกละมั้งที่จะบินเข้าไปเนาะ แต่เราสามารถเข้าไปได้นะครับเข้าไปกราบไหว้บูชาได้นะครับ ดูด้านนอกนะครับด้านนอกภูเขาเป็นภูเขาสูงนะครับภูเขาสูงขึ้นไปเป็นหน้าผาเลยนะครับ ส่วนทางด้านนี้นะครับ เขาได้สร้างเป็นแท่นไว้น่าจะ ไว้สำหรับสร้างพระตรงนี้ละมั้งครับเราคาดเดานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรอยชั้นๆเหมือน น้ำตกลงมาเนาะน้ำตกลงมาจากเขา ตรงนี้นะครับ บริเวณข้างๆเขานี่นะครับ ก็เป็นไร่มันสำปะหลังของ ชาวบ้านนะครับที่อยู่แถวบริเวณนี้นะครับกำลังขุดมันนะครับขุดเอาหัวขึ้นมาแล้วนะครับ และเฉาะมันนะครับมีรถไถติดอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะลงไปเลยนะครับ ขอให้ดูเขามุมนี้นะครับดูสวยงามมากนะครับ ด้านบนนั้นคล้ายๆมีต้นจันผาด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ด้านบน นะครับบนยอดเลยนะครับ โอ้เป็นหน้าผาสูงมากเลยนะครับ ดูแลสวยงามมากเลย เขาพญาด้านหลังนี้ก็เพิ่งเคยมานะครับเพิ่งเคยมาแล้วขึ้นมาเที่ยวชมนะครับไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมีถ้ำ ที่ สวยมากเหมือนกันนะครับ แต่ถ้ำไม่ลึกนะครับถ้ำไม่ลึก เดี๋ยวเราลงไปดูมุมต่อไปนะตรงอื่นต่อไปก่อน ครับ ส่วนตรงนี้นะครับน่าจะเป็น บริเวณที่พระท่านเดินจงกรมเนาะเพราะว่าท่านเอา ยางรถมอเตอร์ไซค์มาวางแล้วก็เอาปูน เทลงไปนะครับ คล้ายๆเป็นทางเดินสำหรับเดินจงกรมนะครับ เนี่ยที่เดินเนี่ยครับบริเวณหน้าของ พระสังกัจจายนะครับ สวยมากนะครับบริเวณนี้นะครับ สังเกตที่หน้าผานะครับ ที่หน้าผาก็จะมี รูคล้ายๆถ้ำเนาะคล้ายๆถ้ำแต่เป็นบริเวณหน้าผา ไม่สามารถที่จะขึ้นไปได้นอกจาก จะโรยตัวลงมาจากหน้าผานะครับแล้วก็ มาดูถ้ำแต่น่าจะเป็นถ้ำที่ไม่ลึกนะ น่าจะเป็นถ้ำที่เป็นรูเฉยๆนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณหน้าห้องน้ำนะครับเพราะนี่คือห้องน้ำที่ เขาสร้างไว้นะครับ ก่อนที่จะเดินขึ้นไปยังถ้ำ ที่มีพระนะครับ จากมุมนี้ก็ดูสวยงามนะครับก็มีถังน้ำนะครับไว้สำหรับห้องน้ำด้วยนะครับและขึ้นไปด้านบนด้วยนะครับ ครับแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ สำหรับถ้ำใหม่นะครับถ้ำใหม่ที่ เพิ่งพบโดยพระธุดงค์นะครับ ทราบจากชาวบ้านนะครับชาวบ้านเขาคุยให้ฟังว่า มีพระธุดงค์จากนครสวรรค์นะครับ ได้ธุดงค์มายังบริเวณนี้นะครับแล้วก็มาพบ ถ้ำแห่งนี้แล้วท่านก็มา ปฏิบัติธรรม อยู่ในถ้ำนะครับแล้วก็ได้สร้างถ้ำนี้นะครับขึ้นมานะครับให้ พวกเรา สาธุชน ทุกคนนะครับ ขึ้นมา กราบไหว้นะครับกราบไหว้พระได้เลยนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งนะครับของเขาพญาพายเรือนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาดูด้านหลังของวัดเขาพญาพายเรือเนาะก็เป็นเขาพญาพายเรือนั่นแหละแต่เป็นด้านหลังนะแล้วก็ มีถ้ำนะครับมีถ้ำที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับ ก็พาขึ้นไปดูนะครับในถ้ำก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็พระหลวงพ่อนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมกันจนจบคลิปนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะครับว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับและจะทำอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ